สีทองก็พลอยตกใจไปเลยนี่มึงไปเปลี่ยนชื่อได้ไหมตัวนะาขุเกลียดชื่อมึงมากเลยสีทองเนี่ยนาคทองตามนะมนโนกรรมสามวัฏโมร์มโนกรรมสามวจีกรรมสี่วจีกรรมสี่ผักชีกรรมห้าข้านาคกรรมลหก หอหมกไม่นับเป็นกรรมหอหมกวัวก็ไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไปหน้าวัวจังเลยตุ้งยางหัวแดงลงแก้วเกี่ยวอะไรกับสีทองเมียกูทำไมมึงตลกจังเนี่ยสีทองชอบเป็นการพิเศษนี่ใครก็บอกว่ามึงหลอกถามจริง มีฉีดสเปรยด้วยนะอะไรส้ออาว่าตามไอ้นุ่มสามนะนะมันโมนปราศมโนรานงใังใจ หมออันนี้คนใจไว้ไม่ไหวแลฮะหมอจะจังนะจังจังโกจังไรสีขี่คนมันจะไม่ไน่าขีเ่เวนโบยคนดูเขาสีเนี่ยต่อให้ยิ้มต่อให้โกรธสีก็หน้าเดียวอ่ะช่วยกันเลียงเสียมาแล้วหก คนละกัามคเจ้าของนลเออนอดพ่อของเจ้าน่าเฝ้าแต่สาหลักบออกไป